ประกาศจากทีมงาน ROV จะทำการแบน ID หากผู้เล่นทำสิ่งนี้ คือเมื่อวานทางทีมงาน Garena Rov Thailand นะคะ ก็ได้ออกมาประกาศผ่านเพจ Official ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ทางเกม ROV จะไม่อนุญาตให้เล่นเกมผ่าน Emulator ทุกชนิด เพื่อแก้ไขและป้องกันการโยกดาวในโหมดจัดอันดับ ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบตรวจจับการโยกดาวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยบทลงโทษสำหรับผู้เล่นเกมผ่าน Emulator คือ หากใช้ 1 รอบระบบจะแบน ID ไม่สามารถล็อกอินได้ 1 วัน หากใช้ 2 รอบระบบจะแบน ID ไม่สามารถล็อกอินได้ 3 วัน หากใช้ 3 รอบระบบจะแบน ID ไม่สามารถล็อกอินได้ 7 วัน หลายคนก็อาจจะงงนะคะว่า Emulator น่ะคืออะไร ก่อนอื่นเลยหญิงขออนุญาตยกตัวอย่างการโยกดาวในคอมนะคะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างการโยกดาวในคอมนะคะ จะเห็นได้เลยว่าเขาน่ะใช้โปรแกรมช่วย ก็จะเห็นได้เลยนะคะว่ามันทำง่ายกว่าโทรศัพท์ แค่คลิกเดียวนะก็สามารถจัดการได้แล้วง่ายมาก 10 จอ อ่ะมาเข้าเรื่องกันค่ะ แล้ว Emulator น่ะคืออะไร มันก็คือโปรแกรมที่สามารถทำให้เล่นเกมผ่านช่องทางอื่นได้นอกจากโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ต ซึ่งนั่นก็เป็นวิธีหลักเลยนะคะ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะทำผิดใช้ในการโยกดาวและอื่นๆ ซึ่งการแบนแบบนี้นะคะ ไม่ได้ส่งผลใดๆกับผู้เล่นทั่วไป ที่ไม่เล่นเกมผ่านโปรแกรม Emulator จะมีการพัฒนาระบบตรวจจับการโยกดาวให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นควบคู่ไปด้วย ก็พูดง่ายๆ ก็คือแอปจำลองมือถือใน PC นั่นเองค่ะ อย่างเช่น Nox BlueStack แล้วก็ LD Player ส่วนผู้ที่เล่นเกมในมือถือไม่ต้องกังวลไปนะคะ ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แต่ทว่าคนที่เล่นเกมผ่านคอมผ่านโน้ตบุ๊กอะค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปต้องเปลี่ยนมาเล่นที่โทรศัพท์แล้วนะ ไม่งั้นจะเกิดการแบน ID กันเกิดขึ้นค่ะ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้นะ